คลิปนี้หวานเจี๊ยบนะครับพี่น้อง นี่ แมนซิตี้พี่น้องเอ้ย แมนซิตี้หวานเจี๊ยบ อื้อหือ ชนะในรอบ 6-7 แมตช์นะครับพี่น้อง เฮาก็ได้เห็นคำว่าชนะ มื้อนี้ก็เลยจัดหวานเจี๊ยบนะครับพี่น้อง มาเลยครับพี่น้อง สู่ส่วนมาซดของหวานนำกันกับแซมพ่อบ้านอินดี้ครับมื้อนี้ แมนซิตี้หวานเจี๊ยบ มาพี่น้องมา มามื้อนี้แบบหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบนะครับพี่น้อง เป็นลอดช่องนะครับพี่น้อง นี่ เฮาก็จะใส่บักหมี่บักขนุนเฮานะครับพี่น้อง แบบแกะมาเรียบร้อย พี่น้องเอ้ย เห็นบ่ นี่ บักหมี่แกะมาเรียบร้อยนะครับ ใส่ในข้าวลอดช่อง เดี๋ยวย่างไปไกลพี่น้อง เดี๋ยวบ่เห็น อื้อหือ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ ย่างไปเบิ่งไกลๆ นี่พี่น้องเอ้ย อื้อหือ นี่นะครับพี่น้อง เห็นบ่ เห็นบ่ มา เดี๋ยวแกะบักหมี่ใส่พี่น้อง ใส่น้ำแข็งมาเรียบร้อยนะครับ นี่บักหมี่ แกะลงไปให้มันได้กลิ่นหอมๆนะครับพี่น้อง บอกเลย คลิปนี้หวานเจี๊ยบนะครับพี่น้อง นี่ แมนซิตี้พี่น้องเอ้ย แมนซิตี้หวานเจี๊ยบ อื้อหือ ชนะในรอบ 6-7 แมตช์นะครับพี่น้อง เฮาก็ได้เห็นคำว่าชนะ มื้อนี้ก็เลยจัดหวานเจี๊ยบนะครับพี่น้อง แหม ว่าไง เฮานอนเฮาก็ตื่นพี่น้องเอ้ย อาบน้ำแล้วก็มาจัดแบบหวานเจี๊ยบเลยพี่น้อง ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายๆพี่น้อง บ่ายๆ อื้อหือ แกะใส่เข้าไปแบบน้ำๆกันนะพี่น้องเอ้ย บักขนุนสุก บักหมี่สุก นี่ อ่ะ ประมาณนี้ก่อนพี่น้อง บ่หลาย มาซดของหวานนำกันครับมื้อนี้ แกะบักหมี่ใส่แบบสดๆเลย มาพี่น้องมา ส่งจักหน่อยก่อน นี่ น้ำแข็งก็ใส่มาแบบเย็นๆเลยพี่น้องเอ้ย มีลอดช่องข้าวเหนียวดำ มีลอดช่องหลายขนาดหลายแบบเลยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เอาแบบหวานๆเจี๊ยบๆตามที่ต้องการนะครับพี่น้องเอ้ย อื้อหือ มีเม็ดข้าวโพงเม็ดข้าวโพดพร้อมพี่น้องเอ้ย มีหลากหลาย อื้อหือ เบิดถ้วยนี่ บอกเลยพี่น้อง ค่าน้ำตาลในเลือดพุ่งกระฉูด อื้อหือ ลอดช่องข้าวเหนียวแดง อื้อหือ ลูกชิดมาพี่น้อง ลูกจาก อื้อหือ นี่บักมี่บักขนุน เฮาก็แกะใส่มันหมาดๆ อื้อหือ สุดยอด หวานเจี๊ยบ สุดยอดพี่น้อง หวานเจี๊ยบเลยคลิปนี้ โอ้โห บ่ได้กินของหวานโดนแล้วพี่น้องเอ้ย ปกติก็บ่ค่อยกินของหวานอยู่แล้ว แต่มื้อนี้มันหวานเจี๊ยบพี่น้องเอ้ย รอมานาน <laughs> รอมาโดน อ้าย ดีใส่น้ำแข็งแน่ น้ำแข็งละลายออก ตัดความหวานลงไปจักหน่อยนะครับพี่น้อง บ่หวานแบบเจี๊ยบเกินไป อื้อหือ มาเลยครับพี่น้อง สู่ส่วนมาซดของหวานนำกันกับแซมพ่อบ้านอินดี้ครับมื้อนี้ แมนซิตี้หวานเจี๊ยบ ข้าวเหนียวแดง หรือว่าง่ายๆ ก็ข้าวก่ำล่ะครับพี่น้อง นี่ เม็ดข้าวโพดพี่น้อง นี่เม็ดข้าวโพด นี่เม็ดข้าวโพดแล้วก็เฉาก๊วยพร้อม อื้อหือ อื้อหือ มักในข้าวก่ำเลยครับพี่น้อง ในของหวาน มีแตงพร้อมนะครับพี่น้อง แตงไทย ใส่กันมาให้หวานฉ่ำกันเลยทีเดียว อื้อหือ สุดๆ หวานครับ อื้อหือ สุดยอดพี่น้องเอ้ย ซดของหวาน ซดข้าวลอดช่อง สีกบักมี่ใส่หน่อย สีกขนุนใส่หน่อย ป๊าด พี่น้องบอกเลย มันหอมนะครับพี่น้อง สำหรับผู้มักก็ว่าหอมล่ะพี่น้องเอ้ย หอมบักมี่เห็นปะ นี่พี่น้องเอ้ย โอ้ย ซื่นล่ะพี่น้องเอ้ย ได้ซดของหวาน น้ำตาลเข้าในเลือด เย็นๆ จักหน่อย บ้า ดีคักพี่น้องเอ้ย ซดเบิดเนี่ย บอกเลย เบาหวานขึ้นแท้ ยังเหลือน้ำเชื่อม ยังเหลืออันนี้ใส่อีกพี่น้อง น้ำตาล แต่บ่ใส่ ใส่ไปถุงเดียวพอ กับน้ำเชื่อม แต่นี่ก็ว่าหวานคักอยู่พี่น้องครับ คนบ่มักกินหวาน มันก็จะประมาณนี้แหละ สุดยอดพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยนะครับพี่น้อง หวานเจี๊ยบนะครับพี่น้อง นี่ แมนซิตี้ หวานเจี๊ยบ หลังจากบ่ได้ชนะมาหลายต่อหลายเกมนะครับพี่น้อง ก็สำหรับคนเป็นแฟนบอล สำหรับคนเบิ่งบอลนะครับพี่น้อง ก็น่าจะเข้าใจว่าโดนๆ ได้ชนะ มันก็หวานเจี๊ยบพี่น้องเอ้ย กินเต็ม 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 ขนุน ไปพี่น้อง ไปพ้อกันใหม่กับคลิปหน้า EP หน้า บ่ได้ลงคลิปมาก็หลายมื้ออยู่ มื้อสองมื้ออยู่พี่น้อง ยากหลายชีวิตนี้ ไหนจะเบิ่งบอลเด้อ <laughs> หวานเจี๊ยบ อย่างนี้ น่าจะเป็นลูกจากลูกชิด สุดยอด แซ่บครับพี่น้อง ไปพ้อกันใหม่ครับ ของหวานกินยามใดก็รู้สึกว่าความดันจะเพิ่ม <laughs> แล้วก็ค่าน้ำตาลจะสูงนะครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ที่รับชมคลิปของแซมพ่อบ้านอินดี้จนจบนะครับพี่น้อง ก็ไว้พ้อกันใหม่กับคลิปหน้า EP หน้า ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดฮัก กดห้าม กดไปโหลดนะครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ครับ แซ่บคือเก่า หวานเจี๊ยบ